ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้ ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนคือทีวีช่องสี่ใช่แล้วเป็นของน้องพี่ทีวีช่องนี้ของประชาชนช่องสี่ช่องนี้ทีวีเพื่อประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมจุติพงษ์ผู้มูลพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยในรายการบ้านเลขที่ 4 ครับ วันนี้แม้ว่าจะเป็นวันหยุดยาวๆนะครับก็จะมาสอบทานกับท่านผู้ชมในประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีทันใดหลังจากมีการนำเสนอเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน นะครับต่อสังคม มีคนออกมาโดดงับโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาโดดงับประเด็นนี้เนี่ย ผมก็เลยตั้งคำถามไว้ในใจแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนผม ในฐานะที่เป็นตัวแทนสื่อมวลชนตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนถามเช่นเดียวกันกับผมว่า จริงๆแล้วเนี่ยร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน มันฉบับประชาชนจริงๆหรือ มีการทำประชาพิจารณ์สอบทานจากพี่น้องประชาชนแล้วหรือ ถึงเรียกตัวเองว่า ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน แล้วกรณีร่างพรบนิรโทษกรรมของนายวรชัยเหมะสสพรรคเพื่อไทย จังหวัดสมุทรปราการ ทำไมไม่เรียกว่าร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนทำไมไปเรียก ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับวรชัยเหมะ ทั้งๆที่วรชัยเหมะก็คือตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็น่าจะมาจากประชาชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ประเด็นที่ผมสอบทานกับท่านผู้ชมในรายการบ้านเลขที่ 4 ก็คือว่า ร่างพรบนิรโทษกรรม เป็นฉบับประชาชนจริงๆอย่างนั้นหรือหลายคนบอกว่าไอเนี่ยไม่ใช่ของจริง เพราะมีหลายประเด็นนะที่เป็นคำถามตัวโตๆอยู่ในใจของผมและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็คาใจกับผมเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งคำถามถามว่า แล้วคนที่เสนอคือนางพเยาอักฮากเนี่ยฮะ แม่น้องเกดที่เสียชีวิตจากการ ช่วยเหลือพี่น้องคนเสื้อแดงในวัดปทุมวนารามซึ่งต้องบอกนะว่าแม่ น้องเกดเนี่ยก็ไม่ใช่คนเสื้อแดงมาตั้งแต่แรก เป็นอาสาพยาบาล จาก คลื่นร่วมด้วยช่วยกัน FM 96 นะฮะคือต้องบอกว่ากรณีร่างฉบับประชาชนผมมีคำถามตัวโตๆคำถามที่หนึ่งว่า ร่างพรบนิรโทษกรรมของนางพเยาว์อาฆาตเนี่ย เป็นร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนจริงหรือ นี่คือคำถามที่หนึ่งเพราะผมไม่แน่ใจว่ามีการไปสอบทานถามประชาพิจารณ์จากพี่น้องประชาชนมากน้อยตั้งวงเสวนาหรืออภิปรายกับพี่น้องประชาชนมากน้อยขนาดไหนนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองถามว่า เหตุผลใดหรือ ที่พรรคประชาธิปัตย์โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เห็นร่างปั๊บโดดงับเหยื่อทันทีเลย เหมือน เรียกว่าเหมือนอสุรกายเรียกว่ากำลังหิวโหยเห็นร่างแม่น้องเกดปุ๊บโดดงับก็ต้องถามว่า กรณีร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเหตุใดหรือประชาธิปัตย์ถึงโดดงับ อย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ยังคิดยังไม่ได้เอาเข้าที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไปนี่คือคำถามตัวโตๆคำถามที่สอง คำถามสุดท้าย ทำไม พรรคประชาธิปัตย์ถึงให้รัฐบาลถอนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับคนอื่นๆออกหมดพรบนิรโทษกรรมคนอื่นออกหมดทั้งร่างร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง ร่าง ท่านสสลพบุรีนะครับร่างของคุณวรชัยเหมะให้ถอนออกจากสภาให้หมด เนื่องจากจะเอาร่างพรบฉบับนิรโทษกรรมฉบับประชาชนแทน มันเพราะเหตุใดฮะสามคำถามตัวโตซึ่งยังไม่มีคำตอบ ล่าสุดนะครับร่างของคุณวรชัยเหมะเนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากพรรคเพื่อไทยแบบเสด็จน้ำเรียบร้อย ว่า จริงๆร่างของฉบับประชาชนที่แม่น้องเกดเสนอเนี่ยก็ดูดีแต่พรรคเพื่อไทยย้ำจุดยืน นะว่าจะเอาร่างของคุณวรชัย ถามว่าคุณวรชัยร่างเองไหมไม่ได้ร่างฮะเพราะรู้ว่าพี่เงาะคงไม่ได้มีเวลาร่างแต่หมายถึงวรชัยเหมะนะครับคนขวามือเนี่ย ก็คือตัวแทนของกลุ่มคนเสื้อแดง นะย้ำอีกทีฮะวรชัยเหมะเนี่ย ไม่ได้ยื่นในนามวรชัยสสสมุทรปราการเท่านั้นนะวรชัยเหมะเป็นหนังหน้าไฟเป็นตัวแทนคนเสื้อแดงเป็นตัวแทนแกนนำคนเสื้อแดงเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในฐานะสสอีกหมวกหนึ่งนั่นเอง เพราะร่างวรชัยต้องบอกนะมี7ข้อง่ายๆมี7มาตรการง่ายๆ7มาตราฮะโทษทีฮะ7มาตราง่ายๆของวรชัยเหมะ นะมาตราที่1นะครับวรชัยบอกว่า พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ ที่จะยื่นเนี่ยเรียกว่าพรบนิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง และการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนพศจุด นะสองร่างพรบ อันนี้ให้บังคับใช้นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปและข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5น่าสนใจบรรดาการกระทำต่างๆของบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองหรือบุคคลที่ไม่ได้ร่วมชุมนุมทางการเมืองแต่ได้กระทำการนั้นมีมูลที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งทางการเมืองโดยกล่าวด้วยวาจาหรือโฆษณาด้วยวิธีการใดเพื่อเรียกร้องให้มีการต่อต้านรัฐการป้องกันตนการต่อสู้ขัดขืนการดำเนินการของเจ้าที่รัฐหรือการชุมนุมการประท้วงหรือการแสดงออกด้วยวิธีการใดๆ อันอาจเป็นการกระทบต่อชีวิตร่างกายอนามัยทรัพย์สินและสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งของบุคคลอื่นซึ่งเป็นเหตุสืบเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่ 19 กันยายน 49 นะเรียกว่านิรโทษตั้งแต่ 19 กันยายน 49 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 54 ไม่เป็นความผิดต่อไปให้ผู้กระทำความผิดนั้น เป็นผู้กระทำความผิดนะพ้นเลยนะพ้นจากผู้กระทำความผิดและรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิงซึ่งการกระทำในวรรคหนึ่งนั้นไม่รวมถึงการกระทำใดๆของบรรดาผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งการให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองในห้วงเวลาดังกล่าวหมายถึงไม่นิรโทษกรรมให้กับแกนนำและคนสั่งฆ่าประชาชนนะ ฝ่ายเสื้อแดงก็ไม่ต้องนิรโทษกรรมให้กับแกนนำ ฝ่าย รัฐบาลเก่าก็ไม่ต้องนิรโทษกับคนสั่งฆ่าประชาชนนั่นหมายถึงรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์หรือกลุ่มคนที่อยู่ในสช.นั่นเอง และมาตราที่4นะร่างคุณวรชัยก็คือว่าเมื่อพระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้แล้วให้ผู้กระทำตามมาตรา3วรรคหนึ่งยังมิได้ถูกฟ้องต่อศาลหรืออยู่ในระหว่างการสอบสวนให้พนักงานสอบสวนผู้ซึ่งมีอำนาจสอบสวนหรือพนักงานอัยการระงับการสอบสวนการฟ้องร้องสรุปรวมความมาตรา4ของร่างคุณวรชัยคือ เรื่องไหนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ให้ยกเลิกไปนะไม่ต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องการเมืองหลัง 19 กันยายน 49 เรื่องไหนที่มีการพิพากษาแล้วก็ถือว่าเป็นการยุติตรงนั้น มาตราที่ 5 การนิรโทษกรรมตามพรบนี้ไม่ก่อให้เกิดสิทธิแก่ผู้ได้นี้รับนิรโทษกรรม อันที่จะเรียกร้องสิทธิและประโยชน์ ใดๆทั้งสิ้นคือเมื่อได้รับการนิรโทษก็จะเรียกร้องค่าเสียหายฟ้องร้องทางแพ่งไม่ได้ และมาตรา 6 ก็คือการดำเนินการใดๆตามพรบนี้ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ของบุคคลซึ่งไม่ใช่องค์กรหรือหน่วยงานของรัฐในการเรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้จากการกระทำของบุคคลใดที่พ้นความผิดตามพรบนี้และทำให้ต้องรับความเสียหายเป็นอันว่าข้อสรุปของร่างนิรโทษกรรมฉบับวรชัยเหมะซึ่งผมบอกว่าเป็นร่างของพรรคเพื่อไทยก็คือว่า นิรโทษกรรมให้ทุกคนยกเว้นฝั่งเสื้อแดงก็คือแกนนำยกเว้นฝั่งสั่งฆ่าประชาชนก็คือแกนนำพรรคประชาธิปัตย์และกรรมการในสช.เท่านั้นนี่คือร่างหลักๆคนที่ไม่เกี่ยวข้องและเรื่องที่เกี่ยวเนื่องหลังจาก 19 กันยายน 49 ถึง 10 พฤษภาคม 54 ขอให้มีการเหมายกเข่ง ไม่ต้องเอาความผิดเลิกแล้วต่อกันอันนี้นี่พรบนิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยเหมะ แต่เป็นเรื่องน่าแปลกฮะว่าผมก็แปลกใจว่าทำไมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถึงมาโดดงับนะครับเหมือนจิ้งจอกกำลังหิวเหยื่อเลยนะ ร่างของนางพญาอาฆาตเนี่ยหนึ่งในตอนนี้ก็คือผู้สูญเสีย ญาติผู้เสียชีวิตแต่ฉบับประชาชนหรือไม่เนี่ยผมไม่รับทราบเนื่องจากผมไม่แน่ใจว่ามีการประชาพิจารณ์หรือการเสวนาให้กลุ่มพี่น้องประชาชนเพื่อจะกลั่นกรองมาเป็น ข้อเสนอตามพรบนี้หรือไม่ กรณีร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนที่นายอภิสิทธิ์ออกมาโดดงับนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกเพราะนายอภิสิทธิ์บอกว่า เรื่องนี้ดี นายอภิสิทธิ์บอกชัดเจนว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้ารับพรบร่างฉบับประชาชนก็ให้ยกเลิกถอนออกไปให้หมด แว่วว่าวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ นะคุณอำนวยคลังผาประธานวิปรัฐบาล จะเรียกประชุมวิปรัฐบาลทั้งหมดเพื่อจะกำหนดว่าจะเอา เรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยเหมะเข้าไปอยู่ในลำดับขั้นตอนไหนซึ่งคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ชัดเจนแกนนำนปช.บอกว่าเอาร่างของคุณวรชัยเหมะเนี่ยเอามาเป็นวาระแรกเลยในการพิจารณาซึ่งต้องบอกนะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย รับฉบับประชาชนร่างนิรโทษกรรมฉบับประชาชน มีเงื่อนไข3ประการด้วยกัน ประการที่1นายอภิสิทธิ์ขอบอกฮะตั้งแง่ฮะ คนที่เผาศาลากลาง คนที่เผาสถานที่ต่างๆไม่ได้รับการยกเว้น ข้อที่2ฮะ ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน ต้องให้เล่นงานทักษิณด้วย ลำดับที่3ครับนายอภิสิทธิ์บอกว่าคนที่โดนคดีต้องคดีในมาตรา112คือคดีสถาบันต้องไม่ได้รับการยกเว้น มันเลยมีข้อสังเกตเงี้ยเอ๊ะทำไมนายอภิสิทธิ์ถึงเลือกที่จะเชียร์ นะกรณีของพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน ผมก็ถึงบางอ้ออ๋อที่นายอภิสิทธิ์ คิดว่าจะยอมรับร่างของนางพเยา อักฮาดเนี่ยหนึ่งในเสื้อแดงที่ได้รับความเสียหายลูกเสียชีวิตไปเนี่ย ก็เนื่องจาก ร่างของพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน นะ ก้าวล่วงเล่นงานพันตำรวจโททักษิณได้ 2ไม่ปล่อยนักโทษเสื้อแดงซึ่งเกี่ยวกับคดีเผาศาลากลางซึ่งบางคนไปยืนดูเฉยๆฮะ ถูกถ่ายรูปออกมา ปรากฏว่า โดนคดีเผาศาลากลางแล้วทั้งๆที่ในมือเนี่ยไม่ได้มี ระเบิดเพลิงไม่ได้มีน้ำมันน้ำมูกน้ำมันที่จะไปวางศาลากลางได้เผาศาลากลางได้ คนเหล่านี้เนี่ยเป็นแพะถูกจับไป ในคดีเผาศาลากลางหลายแห่งตอนนี้ยังติดคุกอยู่คนพวกนี้ถ้ากรณีของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเข้าไปเนี่ยพวกนี้ไม่ได้รับการยกเว้นนะ เสื้อแดงที่ติดคุกอยู่ไม่ได้รับการยกเว้นนะ นี่คือเรื่องที่นายพิสิทธิ์ถึงออกมาโดดงับและที่สำคัญ นายพิสิทธิ์บอกว่าถ้าคนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา112กรณีหมิ่นสถาบันจะไม่ได้รับการยกเว้น ผมถามกลับไปที่นายพิสิทธิ์ใครล่ะ สมัยพรรคอื่นๆเนี่ยครับเขาไม่ได้มีการฟ้องร้องประชาชนในมาตรา 112 ฮะ มีการฟ้องร้องในสมัยรัฐบาลนายพิสิทธิ์200 กว่าคดีฮะ ฟ้องหมิ่นสถาบันเฉพาะในรัฐบาลนายพิสิทธิ์ใช้ตรงนี้มาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเล่นงานฝ่ายตรงข้ามยัดเยียดข้อกล่าวหาว่าหมิ่นสถาบัน มาตรา 112 สมัยนายพิสิทธิ์เป็นรัฐบาลสมัยเดียวที่ยัดเยียดข้อกล่าวหา 112 แล้วหลายคนถึงออกมาว่าไม่ยอมรับฉบับประชาชนของนางพเยาไงฮะ เป็น3กรณีที่นายพิสิทธิ์ หมายมั่นปั้นมือโดดงับเลยกะเรียกเสียงฮือฮาจากพี่น้องประชาชนทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เอาเข้าที่ประชุมพรรคด้วยซ้ำแต่มองดูลู่ทางแล้วตัวเองได้เปรียบ ก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลถอนร่างพรบปลองดองถอนร่างพรบนิรโทษกรรมอื่นๆออกจากสภาให้หมดให้เหลือร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนฉบับเดียว คนที่โดนเล่นงานมาตรา 112 ไม่รู้อิโนอิเนถูกข้อหานายพิสิทธิ์ยัดเยียดก็ ต้องถูกพลอยฟ้าพลอยฝนไป คนที่เผาศาลากลางรู้เรื่องไม่รู้เรื่องถูกจับยัดยังติดคุกอยู่ก็มี ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ยังต้องถูกติดคุกอยู่ดี และที่สำคัญ นายพิสิทธิ์มองเลยว่า คดีทุจริตห้ามนิรโทษกรรมผมถามว่า แล้วคดีทุจริตอย่างกรณีพันตำรวจโททักษิณที่โดนศาลเดียวเนี่ยนะ ศาลอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ดีเซ็นชื่อให้ภรรยาซื้อที่ดินรัชดาถูกเล่นงานอย่างไม่เป็นธรรมนายพิสิทธิ์บอกว่าต้องไม่ได้รับการยกเว้น นายพิสิทธิ์มองลู่ทางแล้วพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเข้าทางกูแล้ว เมื่อเข้าทางก็เลยเชียร์เต็มที่แต่หลายคนบอกว่าที่ไม่เห็นด้วยเข้าท่าแต่ไม่เห็นด้วยเนื่องจากกรณีนี้ฮะนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยพูดถึงการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยว่ากรณีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้สรุปจบแล้วฮะ ว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทย รับที่จะสนับสนุนร่างดันร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะเข้าสภาเนื่องจากได้ไถ่ถามทุกคนแล้ว ทุกคนอยากเห็นว่าคนสั่งฆ่าประชาชนต้องได้รับการลงโทษ มีที่ไหนครับประเทศสลายการชุมนุมใช้บอกว่าเขตกระสุนจริง ลากรถถังจริงเอาปืนจริงยิงพี่น้องประชาชนตายเป็นร้อยศพสูญหายเป็นพันฮะ คือวันนี้ต้องบอกว่ากรณีอย่างนี้ร่างนิรโทษกรรมแกนนำเสื้อแดงก็แฟร์ คือว่าไม่ต้องยกเว้นโทษให้กับแกนนำ นะคนสั่งการคนที่อยู่เป็นแกนนำคนที่ถือไม้สั่งการทั้งหลายไม่ต้องยกเว้น ถ้าไม่ต้องยกเว้นให้แกนนำก็ไม่ต้องยกเว้นให้กับคนสั่งฆ่าประชาชนเพราะประชาชนอยากเห็นว่าคนฆ่าคนตายคนสั่งให้คนอื่นไปฆ่าประชาชนควรได้รับการลงโทษฮะ วันนี้บ้านนี้เมืองนี้มันแปลกฮะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดบอกเลยนะว่ากรณี การที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ออกมาเรียกว่าสนับสนุน ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน ก็ถามให้นายพิสิทธิ์ว่าคิดดีแล้วหรือยัง หรือแค่เป็นการหวังผลทางการเมืองใช่หรือไม่ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยชื่นชม และก็แสดงความยินดีกับภาคประชาชนที่จะแสวงหาทางออกเพื่อความปรองดองในชาติโดยร่างพรบฉบับนี้น่าสนใจแต่พรรคเพื่อไทยก็มีมติไปเรียบร้อยแล้วในการสนับสนุนเดินหน้าร่างพรบนิรโทษกรรมของนายวรชัยเหมะสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยที่จะนิรโทษกรรมให้กับมวลชน แนวร่วมทุกสีเสื้อ แต่ไม่รวมแกนนำดังนั้นการที่นายพิสิทธิ์ออกมารับลูกนะครับก็หมายถึงว่าการที่จะสร้างแต้มต่อนะครับนะสร้างแต้มต่อว่างั้นเถอะคุณอนุสรณ์พูดต่อว่านะ การที่นายอภิสิทธิ์รีบออกมาแถลงและสนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนนั้น คุยกับคนในพรรคเรียบร้อยแล้วหรือยัง เพราะจุดยืนของนายอภิสิทธิ์มีความเห็นและจุดยืนเรื่องนี้ที่สับสนที่ผ่านมาก็ไม่เคยรับร่างไหน จึงขอวิงวอนพรรคประชาธิปัตย์อย่าเอาประเด็นนี้มาเล่นการเมือง ในการหวังหาคะแนน ตนเองนะที่รีบสนับสนุนฉบับประชาชนเพราะไม่เป็นผลแน่ เพราะนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพ คือเป้าหมาย ที่ ผู้เสียหายเขาเตรียมจะคิดบัญชีนั่นเอง เพราะฉะนั้น ยกเว้นคนที่เป็นเรียกว่าแนวร่วมทุกสีเสื้อเนี่ยจะรับการยกเว้นในเหตุการณ์ ปี 53 และจะไม่เกิดการนิรโทษกรรมขึ้นมาถ้านายอภิสิทธิ์ไม่ประกาศพื้นที่ใช้กระสุนจริง และไม่ใช้อาวุธประหัตประหารพี่น้องประชาชน ตอนนี้พรรคเพื่อไทยมีมติชัดเจนแล้วว่าจะสนับสนุนร่างของ นายวรชัยเหมะซึ่งผมบอกนะว่าแนวคิดที่การนำเสนอเนี่ย อีกท่านหนึ่งน่าสนใจฮะนายแพทย์เหวงโตจิราการบอกว่าจุดบอดนะของร่างพรบฉบับประชาชนนะในการนิรโทษกรรมเนี่ย มันมีจุดบอดค่อนข้างเยอะพอสมควร นะ อยากคุณหมอเหวงเขาบอกว่า อยากจะเรียกว่าร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนว่า ร่างพรบนิรโทษกรรม ของกลุ่มตน สอง นายแพทย์เหวงบอกว่าท่าทีต่อวีรชนยังเป็นเช่นเดิมเพราะว่าคนเสื้อแดงบอกว่าวีรชนคือผู้ที่พลีชีพต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและความยุติธรรมของประเทศนี้ ก็ถามต่อไปว่า แล้วเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็คือมีข้อบกพร่องหลายเรื่องเหมือนกันหมอเหวงถามว่า อย่างกรณีมาตรา 3ของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน ที่ระบุคำนิยามว่า ผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วม แต่มีความเกี่ยวเนื่องเนี่ย นิยามมันแค่ไหนอย่างไร นะแม้ว่าจะบอกว่าการนิรโทษกรรมที่กระทำเป็นความผิดต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรแต่ก็มีปัญหาว่านั่นคืออะไรผู้ที่ได้กระทำไปโดยมีความเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ทางการเมืองเช่น คนที่นั่งเชียร์อยู่ นะนั่งสะบัดตีนตบอยู่เนี่ย จะโดน ปัญหา ได้รับการนิรโทษกรรมได้แค่ไหนอย่างไรคือวันนี้ต้องบอกนะว่าร่างของแม่นางเกตที่อยู่ในมือผมเนี่ย มีทั้งหมด นะสามมาตรานะสามมาตราซึ่งเป็นสามมาตราที่ต้องบอกว่ามีไฮไลท์สำคัญ มาตราที่3วงเล็บ4วรรค2เขียนด้วยว่าการกระทำใดๆของประชาชนทั้งผู้ชุมนุมและผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมชุมนุมอันมุ่งต่อการ ก่อให้เกิด ภยันตรายต่อประชาชนหรือการกระทำผิดต่อทรัพย์ เช่นการวางเพลิงเผาทรัพย์ การปล้นทรัพย์การลักทรัพย์อันเป็นของเอกชนให้บุคคลนั้นยังคงมีความผิดทางกฎหมาย ความหมายคืออะไรฮะความหมายคือว่าคนที่วางเพลิงเผาศาลากลางที่เป็น คน เผาศาลากลางซึ่งเป็นสถานที่ราชการ ได้รับการนิรโทษกรรมฮะ แต่คนเผาเซ็นทรัลเวิลด์ที่เป็นของเอกชน จะไม่ได้รับนิรโทษกรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันในมาตราเดียวกันเนี่ยนะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย การเสนอพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน นะได้รับการตกผลึกแล้วหรือยัง นะหลายครั้งต้องบอกนะว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์อึกอักโดดงับเข้ามาทันที มีนัยยะทางการเมืองอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามดู และไม่ช้าไม่เร็วฮะ ปลายเดือนนี้ความชัดเจนก็ต้องอยู่ที่ว่า จะมีการดันพรบนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะเข้าสภาเป็นวาระแรกหรือไม่ แต่เท่าที่รู้คือพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ ผมมองเกมว่าสิงหาเปิดสภา สมัยวิสามัญเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์จะเล่นเกมไม่ยอมรับเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะแล้วจะใช้ลูกไม้เดิม สร้างความปั่นป่วนมีการ walk out ในที่ประชุม แล้วสุดท้ายจะมีการจัดม็อบมาล้อมที่สภา นี่คือเกมพรรคประชาธิปัตย์ คือเรียกว่าจะกล่าวหารัฐบาลพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมบอกว่าพวกลากมากไป และการดันพรบนิรโทษกรรมอย่างนี้เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่รับก็จะไม่เกิดความปรองดองก็จะไม่เกิดการนิรโทษกรรมกฎหมายก็ไม่มีผลใช้เสียงมากลากไปแล้วจะปลุกพี่น้องประชาชนที่ยืนอยู่ตรงข้ามรัฐบาลมาโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยในที่สุด อย่างไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่านายอภิสิทธิ์และพลพรรคของพรรคประชาธิปัตย์ แม้ว่าจะโดดงับ พรบนิรโทษกรรมร่างของฉบับประชาชนแล้วก็ตาม แต่ในเมื่อเสียงส่วนใหญ่ที่เป็นฝ่ายรัฐบาล เป็นเสียงส่วนใหญ่ในสภาไม่ยอมรับกับร่างตัวนี้ สุดท้ายปลายทางเขาก็ต้องดันร่างของพรบนิรโทษกรรมของคุณวรชัยเหมะผ่านสภาจนได้แล้วสุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองก็จะเป็นพรรคที่เล่นการเมืองแบบเก่าเดี๋ยวดูนะฮะรายการนี้จะมีการ ขว้างแฟ้มอีกหรือเปล่าไปติดตามชมโอกาสหน้าสวัสดีครับ